ใครมองหาอยู่คุ้มนะ ราคาประมาณนี้นะครับ ได้วีโก้โฉมแรกไปใช้งานนะ ราคาแค่14.9ก็อย่างที่บอกไปราคานี้ยังไม่ได้ต่อไฟแนนซ์ยังจัดด้วยนะ ผมบอกก่อนนะครับ ถ้าใครอยากได้นะไฟแนนซ์จัดให้ แต่ถ้าเกิดซื้อเป็นเงินสดผมเดาว่าน่าจะต่อได้อีกนะครับ จากที่คุยกับเจ้าของเนาะสำหรับวีโก้คันนี้ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับกับช่องตำรารถนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ที่เดิมนะครับที่เคยมาถ่ายไปแล้วนะก่อนหน้านี้นะครับถ้าสังเกตดูเนี่ยคือรถที่เคยถ่ายไว้นะครับรถเก๋งเนี่ยหายไปประมาณ 2-3 คันนะครับแต่ว่ารถกระบะเนี่ยหายเยอะมากนะสำหรับสถานที่นี้นะครับที่ผมเคยมาถ่ายไปเนาะส่วนทางด้านนี้นะครับก็นี่ฮะมี FD นะครับมิลาด FD 2-3 คันนะครับก็แสนกลางๆถึงแสนปลายๆนะครับหมดเลยนะครับโอเคนะค่อนข้างสวยนะครับ เนี่ยอย่างคันแดงคันนี้นะครับโอ้โหใครมองหาอยู่นะครับซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยล้างขี่ได้เลยนะเนี่ยตามนี้นะครับตำหนิเดียวของคันนี้เลยนะครับก็คือรถเขา กับสีมาแต่จดลงเล่มแล้วนะครับแต่ว่าด้านในห้องเครื่องนะครับไม่ได้เก็บแค่นั้นเองทำแต่ข้างนอกประมาณนี้แต่สำหรับคันนี้ครับที่เด็ดเลยนะครับวีโก้ปี04นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวคันนี้เป็นหลักให้ดูนะครับเพราะว่ามีคนถามผมเยอะมากนะครับว่าราคาขายเนี่ยมันถูกจริงนะครับแต่ว่าสภาพรถเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็คันนี้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับคันนี้ก็คือวีโก้นะครับเป็นปี04นะครับฟังไม่ผิดนะวีโก้04นะครับมันก็จะคล้ายๆกับพวก ดีแม็กโฉมแรกนะครับปี04เพราะว่ามันออกมาใกล้เคียงกันนะครับคันนี้ก็ยังเป็นเครื่องเขาเรียกว่าอะไรเครื่องไทเกอร์ตัวสุดท้ายแล้วกันนะก่อนที่จะเปลี่ยนที่มันมีจมูกนะครับประมาณนั้นเนาะก็เป็น 2KD ตัวสุดท้ายแล้วกันประมาณนี้ นะครับตามนี้เลยราคานะครับผมบอกก่อนเลยว่าราคาไม่ได้แรงนะราคาคันนี้149นะครับอันนี้คือยังไม่ได้ต่อเจ้าของเขานะราคานี้เลยนะครับ149ก็ดูจากสภาพภายนอกแล้วเนี่ยสีมันอาจจะดูไม่ค่อยสวยนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันเป็นสีเดิมโรงงานเขานะมันจะเขาเรียกสีอะไรผมก็ลืมชื่อมันคล้ายๆเปลือกมังคุดเหลือบๆดำนะครับประมาณนี้สำหรับปี04มันก็จะมีสเปคนี้มาให้นะครับบางคนไม่เข้าใจคิดว่ารถมันสีด่างแต่ไม่ใช่นะคันนี้คือมันเป็นสีแบบนี้นะครับเหลือบนะครับก็กึ่งดำกึ่งเปลือกมังคุดประมาณนี้ นะครับตำหนิภายนอกก็อาจจะสัก 80% เพราะมีรอยถลอกนะครับแต่การันตีมันเป็นรถเดิมเจ้าของเคยทำสีมาแล้วนะครับก็ทึบๆหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้ทึบมากนะครับแต่ว่าการันตีว่าเคยทำสีมานะผมบอกก่อนเลยเคยทำสีมาแต่ไม่ได้หนาเท่าไหร่ นะครับฝาหลังแม็กตามนี้เลยนะครับ ไม่ขี้เหร่นะอ๋อมีตำหนินี่นะครับจุดนี้นะ1จุด เดาไว้ต่อเจ้าของนะคันนี้ โอเคบางนะครับผมถึงแม้ทำสีมาก็ทำมาค่อนข้างโอเคนะไม่ได้หนามากไม่ทึบ นะครับโอเคนะจากที่ดูนะครับตำหนิภายนอกมีจุดเดียวก็คือฝาท้ายนะครับนอกนั้นก็ ค่อนข้างพร้อมนะค่อนข้างสวยแล้วก็มีอีกหนึ่งจุดนะครับก็จะมีพวกกันชนนะครับเป็นรอยถลอกนิดหน่อยนะครับนอกนั้นก็โอเคนะครับสำหรับภายนอกของวีโก้คันนี้ นะครับส่วนทางด้านเครื่องยนต์นะครับตามนี้เลย ยังดูดีอยู่เลยแห้งจัด ยังดูใหม่อยู่เลยนะรถใช้งานโคตรน้อยนะคันนี้ เน้นจอดไม่เน้นขับเห็นเจ้าของแจ้งอย่างนั้นนะ ก็ไม่ผิดหวังนะก็เป็นเรียกว่ารถบ้านแล้วกันนะครับถึงแม้เขาจะแบบมีการซื้อกันมานานแล้วนะครับแต่ว่าดูนะฮะ สังเกตจากเครื่องยนต์นะครับ แห้งมากนะครับแล้วก็ดู action นะจากที่สตาร์ทนะครับ ตามนี้นะครับเดินเรียบมากนะครับ นี่ โอ้โห บอกเลย ใครมองหาอยู่คุ้มนะราคาประมาณนี้นะครับได้วีโก้ชมแรกไปใช้งานนะราคาแค่14.9 ก็อย่างที่บอกไปราคานี้ยังไม่ได้ต่อไฟแนนซ์ยังจัดด้วยนะผมบอกก่อนนะครับถ้าใครอยากได้นะไฟแนนซ์จัดให้แต่ถ้าเกิดซื้อเป็นเงินสดผมเดาว่าน่าจะต่อได้อีกนะครับจากที่คุยกับเจ้าของเนาะสำหรับ วีโก้คันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภายนอกนะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวมาดูภายในนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ภายในไม่ขี้เหร่ นะครับดูแผงประตูนะครับนี่ แผงประตูสวยเลยนะครับ เป็นตัว G นะ04ตัว G ก็จะมีอะไรครบๆมาให้ประมาณนี้นะครับเบาะก็ตามนี้ ตำหนิเดียวผมเดาน่าจะเป็นข้างหลังนะครับที่รื้อเครื่องเสียงออกนะครับแต่ก็เก็บมาได้ประมาณนี้นะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าตรงเนี้ยผมคุยกับเจ้าของแล้วน่าทำนะเพราะว่ามันแค่ 2,000 กว่าบาทหรือ 3,000 กว่าบาทนี่แหละผมเคยไปทำอยู่นะครับไอชุดตัวเนี้ยนะครับแล้วก็พร้อมเบาะเลยนะครับก็จะได้แบบเหมือนของใหม่รถป้ายแดงประมาณนั้นนะครับแต่โดยรวมก็โอเคนี่ขนาดรถเขาไม่ได้ล้างนะผมแจ้งเจ้าของไว้เขาบอกล้างไม่ทันจริงๆนะครับตามนี้ นะครับก็ดีฮะจะได้ดูกันไปเลยนะครับว่าจุดไหนที่มันชำรุดหรือไม่ชำรุดนะครับแต่จากที่ผมดูเบาะไม่ขาดนะครับ ซักทำความสะอาดอีกหน่อยหนึ่งผมมองว่าเป็นอะไรที่ไปได้แน่นอนนะแล้วก็ที่สำคัญนะ เซอร์ไพรส์สุดๆก็คือแอร์นะครับไม่ใช่เย็นนะผมว่าหนาว <laughs> หนาวจะจัดดูดิ โซนหน้าไม่บวมนะครับช่องแอร์ปกติพร้อมใช้งานหมดและแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะเพิ่งสตาร์ทแล้วเปิดเมื่อกี้เองนะครับเนี่ย เย็นมากนะครับนี่ครับไมล์ 180,000ไมล์แท้นะครับไมล์แท้เลยโรงงานเลยนะครับรถไม่ได้ใช้งานมากนะครับเห็นเจ้าของบอกไว้นะครับก็ ใช้งานได้ประมาณนึงนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะจอดนะครับตามนี้ ก็เดี๋ยวผมจะไปลองขับนะครับคันนี้ให้ดูนะครับว่า มันสมรรถนะเป็นอย่างไรช่วงล่างเบรกยางโช้คเกียร์คลัตช์ต่างๆนะครับเพราะว่าจากที่ดูเนี่ยตอนนี้ราคาที่เปิดมากับสภาพประมาณนี้ผมมองว่าไปได้นะครับไม่ขี้เหร่เลยแล้วก็ช่วงล่างนะครับจากที่ผมดูนะครับเบื้องต้นนะครับเนี่ยพวกแชสซีนะครับโช้คแหนบต่างๆนะครับเพลาขับต่างๆเนี่ยผมมองว่า ค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ยางนะครับค่อนข้างใหม่แม็กเดิมโรงงานตามนี้นี่ครับสภาพช่วงล่างวีโก้คันนี้ เดิมๆนะไม่ได้ล้างนะครับโอเคอยู่นะ ไม่ผุนะครับเดี๋ยวไปลองขับกันนะครับแล้วก็มาสรุปนะครับว่าวีโก้คันนี้เนี่ยจากที่ผมรีวิวภายนอกไปนะครับภายในไปสตาร์ทเครื่องฟังเสียงต่างๆนะครับดูช่วงล่างแล้วเนี่ยจากที่ดูนะตามสายตาเนี่ยมันเริ่มจะโอเคละเริ่มน่าจะคุ้มละที่เหลือก็ไปลองขับนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็ เช็คอาการนะครับการเลี้ยวต่างๆช่วงล่างนะครับเบรกคลัตช์เกียร์นะครับว่าทำงานได้ปกติไหมแล้วก็พวกอัตราเร่งนะครับแล้วก็มาสรุปกันอีกทีหนึ่งท้ายคลิปเลยนะครับว่าถ้าซื้อในราคาเนี่ยมันคุ้มไหมหรือว่าจะต่อเพิ่มหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีหนึ่งครับจากที่นั่งมาได้สักพักหนึ่งนะครับจากที่ผมดูเนี่ยอัตราเร่งเนี่ยคือโอเคดีแน่นอนนะครับเพราะว่าเหยียบเนี่ยพุ่งออกพุ่งออกเลยนะครับแล้วก็ เบรกช่วงล่างนะครับจากที่ดูตอนนี้นะครับที่นั่งอยู่นะครับผมมองว่าค่อนข้างพร้อมแล้วนะครับแล้วก็เกียร์ปกติคลัตช์เข้าปกติไหมพี่ คลัตช์ก็ปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ พวกระบบไฟเลี้ยวไฟหน้าอะไรเงี้ยทุกอย่างนะครับพร้อมใช้งานหมดเลย ก็ถือว่าโอเคละในระดับหนึ่งนะครับสำหรับวีโก้ปี 04 โฉมแรกคันนี้นะครับก็ขับมาได้สักพักหนึ่งอยู่นะฮะก็จากที่ดูนะครับเกจความร้อนปกตินะครับความร้อนนี่คือนิ่งมาก นะครับแล้วก็คันนี้การันตีว่าควันไม่ไหลแน่นอนน้ำก็ไม่ดันแน่นอนนะครับเพราะว่าจากที่เช็คดูเนี่ยค่อนข้างพร้อมนะ ในราคานี้นะครับย้ำนะครับ 140,000 กับอีก 9,000 บาทยังไม่ได้ต่อเจ้าของนะครับก็คือว่าถ้าเกิดต่อแล้วเนี่ยราคามันจะได้เท่าไหร่ยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์พูดคุยกันอีกทีหนึ่งหรือใครนะครับจะเข้ามาดูรถก็เข้ามาต่อกับทางเจ้าของร้านได้แล้วกันประมาณนั้นผมก็จะทำหน้าที่นะครับรีวิวอย่างตรงไปตรงมาประมาณนี้นะครับจากที่ทั้งลองขับเองแล้วก็นั่งด้วยเนี่ยผมมองว่า รถคือค่อนข้างปกติพร้อมใช้งานนะครับคลัตช์ก็ปกติอัตราเร่งเนี่ยคืออย่างที่บอกไปดีมากๆเบรกปกตินะครับคลัตช์ก็โอเคเกียร์เข้าได้นะครับเข้าง่ายทุกเกียร์นะก็ไม่มีปัญหาอะไรพวงมาลัยตึงนะครับศูนย์ตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไม่มีกินซ้ายกินขวาแล้วกันประมาณนั้นนะครับแล้วก็พวงมาลัยมุมเลี้ยวนะครับมุมเลี้ยวนี่คมมากนะครับเลี้ยวก็ไม่มีช่องว่างนะครับตามนั้นก็เลี้ยวปกติเลยก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปรีวิววีโก้นะครับปี 04 นะครับเป็นตัว G ตัวท็อปเลยนะครับราคา 149,000 นะครับถูกใจไม่ถูกใจยังไงนะครับข้อมูลอาจจะไม่ค่อยครบถ้วนมากนักนะครับเนื่องจากว่าเวลามันมีจำกัดเหลือเกินถ้าไงคงต้องฝากไว้ด้วยละกันกับคลิปนี้หรือใครถ้าสนใจยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์พูดคุยหรือว่าจะโทรเข้ามาติดต่อกับทางช่องตำรารถก็ได้นะครับก็ยินดีเป็นธุระหรือว่าช่วยพูดคุยช่วยต่อรองให้อีกทีหนึ่งนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับกับคลิปวีโก้คันนี้เอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ